อ่ะไลฟ์ครั้งนี้นะคะผมก็เป็นไลฟ์ที่ 2 ของพวกเรา QRRA นั่นเองนะครับผม ซึ่งครั้งนี้ แต่ว่านั่นแหละ
ใช่
ช่วงก็ได้ช่วงก็ได้
ช่วง
เออปีใหม่ใดๆ
และแน่นอนว่ามันต้องเป็นเพลง Miracle แน่นอนค่ะ
ถูกต้องค่ะ มี2เวอร์ชัน
คือเราบังคับเป็นการบังคับไม่ให้ฟังเพลงอื่น ต้องฟัง Miracle เท่านั้น
ถ้าเกิดใครฟังเนี่ย taste ดีแล้วก็จะเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ในช่วงปีใหม่นี่
เออ ฉันยาพูดแล้ว
ขายตรง
เออ
ซึ่งจริงๆ เมื่อวานเราเพิ่งปล่อย Miracle
บอกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมแล้ว
ทำการปาดหน้าเค้ก
ยังไม่ตัดยังไม่ตัด
เฮ้ยจริงเหรอเขาบอกเขาตัดแล้วนะ
ตัดแล้วตัด
ตัด
อันเนี้ย
แล้ว
แล้วเหรอ
ตัดแล้วแต่ว่ามันแบบ
มันอาจจะรูตันปะ
ใช่มันเล็กมากมาก
อุ้ย
เอาแล้ว
เพราะว่าตอนนั้นไปเที่ยวแบบปุบปับด้วยคือเพิ่งรู้ว่ามีเวลาว่างตรงกัน
รู้ว่ามีเวลา
ใช่เพราะปกติน้องสาวก็จะแบบเรียนเป็นคนแบบรักเรียนมากๆจะไม่ยอมแบบว่า
เออน้องสาวพี่ฟอนคือแบบเรียนโรงเรียนที่แบบว่า
ใช่
ว้าว
ใช่แล้วแบบว่า จะไม่ยอมไปเที่ยวเลยถ้าสมมติว่าแบบ ไม่มีวันหยุดเขาก็จะอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเราบางทีเราก็เลยอยากให้แบบเขาได้
แกว่ามันบีบยาก
relax
ขอโทษ
แก <laughs> ไม่ต่างกันตอนเนี้ย
มันเหมือนแบบหนอน
ใช่หรือว่าเราแบบขอแบบ พูดได้ไหม อ่ะ เออนั่นแหละ ก็เลยรู้สึกว่าพอวันนั้นอะ แบบจองโรงแรมภายในคืนนั้นเลยก็จะแบบว่างไม่ค่อยคนแล้วหลังจากนั้นก็ sleep แล้วก็ เย็บทำเค้กแล้วอะอุ้ยหอมเค้กหลุดด้วย
ขอด้วย เฮ้ยเหมือนจะมีนะ คืออย่างเนี้ยรู้สึกว่าใน
ทุกปี เรามี cycle change
ใช่
ถ้าเป็นใน ก็เลยรู้สึกว่าเออสิ่งที่ประทับใจก็คือตอนนี้
ของดิฉันคือ
ปาดหน้าตัวเองไม่ถึงไหนเลย
แบบว่า
ว้าว
นี่คือเรา
แล้ว
แล้ว
ตัวเองมากขึ้นเราแบบ
เอ๊ะเขาเรียกอะไรเราก็
เราก็ไม่ได้บอกคนอื่นว่า
เรื่องที่มีความสุขที่เนี่ยดีใจเยอะแล้วก็ร้องไห้แล้วไอ้ซ้อมเต้นไม่อยากไปเปียกแบบไม่นอย
กลัวว่าแบบเออถ้าเกิดใครทักไลน์มาก็กลัวจะแบบติดต่อไม่พอถึงปุ๊บก็คือ
คล้ายๆกันเลยคือเนี่ยเป็นคนที่แบบ คือบางคนอ่ะเราจะเห็นก็จะแบบเหมือนตั้ง Q&A
รู้สึกว่าที่มันคิดนานเพราะว่ามันไม่ได้มีเป้าหมายชัดเจนขนาดนั้น
จะทานแล้วค่ะ
ถามความคิดก็คือไม่มีค่ะใส่ไปเรื่อย
จริงของพี่นิวเหมือนแบบ
เน้นความอร่อย มันคือ
พูดได้ไหมอ่ะ
เหมือนอะไรจ๊ะ เหมือนอะไรอ่ะนิกกี้เธอพูดมา
แกมันเหมือนกระทงอ่ะ
และนี่ก็คือกระทงของฉันในปีหน้า
ขอโทษ
เออเหมือนจริง
เออ
แต่มันคือการรวมตัวของสิ่งที่ชอบอยู่ในนี้
เออ
It's all about me, oh miracle. All the beauty comes from you, me, oh miracle. You truly mean it right, alright.